เดี๋ยวจะถามนะคะแบบว่าเหมือนรักใครอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่มีเลยแหละ
รักใคร
รักใคร
นะครับ
รักเอว
พวกเรารักใคร
คชา
รักใคร
คชา
ใคร
คชา
เท่านั้นแหละ
ยืนหลังแล้วกันนะ
พวกเรารักใคร
คชา
เลยรักใคร
รักคชา
นะ
คชา
เออ
ยังไง แหมเยอะจริง
ไม่คืนไม่คืน
คือสิคือ
ก่อนยังไม่ถึงเวลาเรียกคืนนะ
เรายังไม่จบอ่ะ
ที่ไหน
สองแถว
เป็นสองแถว
โดนคิวอ่ะ
ก็โดนคิว
แล้วเปียกไหม
ไม่เปียกเปียกน้อย
นั่งหน้านั่งหน้าโดนเยอะใช่ไหม
นั่งเรียงเรียงกันแล้วก็นั่ง
ให้คนอื่นแล้วใครยืนยืนก่อน
ไม่เล่นเปิดเพลงไม่เคยไม่ไม่เล่นเราไม่เคยเล่นที่อื่น
เล่นหน้าบ้าน
เคยเล่นที่โคราชเราก็
ห้องน้
วันนี้เล่นไหม วันวันนี้เล่นไหม
ำเล่นกัน
วันนี้เล่นน้ำกัน
แล้ว
ไหล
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 แล้ว
ไหลแป้งฝุ่นป่าได้
อะไรนะ
มีคนฉีดแป้งฝุ่นได้
เราเคย
นี่ไง
เฮ้ยใจเย็น
เอาเลยพี่แล้วแล้วน้ำดำของพี่ใหญ่
ไม่แก่ขนาดใส่ไอใส่แล้ว
โอ้โหพี่ขับชามามาเล่นกับน้ำร้อนขอรีมูเวอร์ขอรีมูเวอร์เลยค่ะจริงโดนมาแล้วที่สยาม
ไม่น้ำมันร้อนน้ำมันร้อน
ไปหรือเปล่าได้ขาลวกมีฝักบัวด้วย
ร้อน
น้ำมนต์ด้วยอ่ะ น้ำมนต์มาสาด
ร้อนน้ำมนต์ร้อนมาก
ไม่เล่น
มีใครมีใครเอาไปไปใคร
มี
เนี่ยอันนี้อะไร